เล่าด้วยโทนเสียงกระชับและน่าสนใจ เสียงกระซิบจากป่าลึก คุณเคยได้ยินไหม เรื่องเล่าจากบ้านป่าห้วยหี จังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่ผมไปสัมผัสมาด้วยตัวเองครับ เมื่อหลายปีก่อน ชาวบ้านเจอเหตุการณ์ประหลาด วัวหายไปจากคอก ไม่ใช่แค่ตัวเดียว แต่หายไปเป็นฝูง ร่องรอยมีแต่รอยเท้าเสือขนาดใหญ่ แต่แปลกตรงที่ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีรอยลาก ไม่มีแม้แต่เสียงร้อง ความหวาดกลัวเริ่มปกคลุมหมู่บ้าน บางคนเชื่อว่ามีผีป่ามาเอาชีวิตสัตว์เลี้ยงไป บางคนก็ว่ามีเสือโคร่งกินคน จนกระทั่งมีเด็กชายคนหนึ่งแอบตามรอยเท้าเสือไป สิ่งที่เขาเจอไม่ใช่ถ้ำเสือ แต่เป็นหลุมยุบ หลุมลึกขนาดใหญ่ ซ่อนอยู่ใต้พงหญ้าสูง ร่องรอยวัวตกลงไปชัดเจน แต่ที่น่าตกใจกว่านั้น คือในหลุมมีทางเดินแคบๆนำไปสู่ถ้ำขนาดมหึมา ภายในถ้ำเต็มไปด้วยซากวัวที่เหลือแต่กระดูก แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ มีแหล่งน้ำขนาดใหญ่ และรอบๆแหล่งน้ำนั้นมีร่องรอยการขุดเจาะดินโคลน สรุปคือเสือไม่ได้กินวัว แต่เป็นวัวที่เดินพลัดตกลงไปในหลุมยุบ และสิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือ พวกมันพยายามขุดเพื่อหาแหล่งน้ำวัวเหล่านี้ฉลาดกว่าที่เราคิด พวกมันเรียนรู้ที่จะปรับตัวเพื่อเอาชีวิตรอด เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ธรรมชาติซับซ้อนกว่าที่เราเห็นเสมอ สัตว์ก็มีความสามารถในการเรียนรู้และแก้ปัญหา บางครั้งสิ่งที่เรามองข้ามอาจซ่อนความจริงที่น่าทึ่งเอาไว้ แล้วคุณล่ะ เคยเจอเรื่องราวอะไรที่ทำให้คุณต้องประหลาดใจกับความฉลาดของสัตว์บ้างไหม ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ และอย่าลืมฝากติดตามช่อง Song Spectrum ฟังเพลงมันๆได้หน้าช่องได้เลย